สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์รหัส ส12102 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ซึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นี้จะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่ม 1 จะไปเรียนวิชาดนตรี กลุ่มที่ 2 จะเรียนวิชานาฏศิลป์ ซึ่งวิชาดนตรีนั้นผู้สอนก็คือคุณครูรัตติยาบุญหลงนะคะ นักเรียนกลุ่มที่ 1 เลขที่ 1 ถึง 25 นะคะ ที่จะต้องไปเรียนวิชาดนตรี ส่วนวิชานาฏศิลป์นะคะครูผู้สอนก็คือคุณครูปราณีย์ ชูชั่งนะคะ คือนักเรียนกลุ่มที่ 2 ที่ต้องมาเรียนกับคุณครู เลขที่ 26 ถึงเลขที่สุดท้ายนะคะ ในภาคเรียนที่ 1 นะคะ ส่วนภาคเรียนที่ 2 นั้นก็จะสลับกันไปนะคะ ในหน่วยการเรียนที่ 1 ของวิชานาฏศิลป์นั้นนะคะ หน่วยแรกก็คือการละเล่นพื้นบ้าน การละเล่นพื้นบ้านนั้นก็จะมีเนื้อหาการเรียนซึ่งแบ่งออกเป็นตามหัวข้อนะคะ 1. ที่มาของการละเล่นพื้นบ้านของไทย 2. การละเล่นพื้นบ้านของแต่ละภาค 3. นาฏศิลป์อาเซียน ในหน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 นั้นก็คือการแสดงนาฏศิลป์ ในการแสดงนาฏศิลป์นั้นก็จะมีหัวข้อดังนี้นะคะ 1. การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ 2. นาฏยศัพท์ ก็คือการใช้นาฏศิลป์ในส่วนของลำตัว 3. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์สื่อความหมายแทนคำพูด 4. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์สื่อความหมายแทนอากัปกิริยาของมนุษย์ 5. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์สื่อความหมายแทนอากัปกิริยาของสัตว์ 6. การแสดงท่าทางประกอบเพลงในหน่วยที่ 2 หน่วยที่ 3 มารยาทในการชมการแสดง 1. การปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการชมการแสดง 2. ข้อดีของการมีมารยาทในการชมการแสดง ในภาคเรียนนี้นักเรียนจะต้องเรียนด้วยกันทั้งหมด 3 หน่วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในหน่วยที่ 1 ให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ในหน่วยที่ 1 คือการละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะ